เลเวลสองนะคะ ข้อที่หนึ่ง แปดสิบสี่ ลดสิบเก้า ลดห้าสิบ ตอบค่ะ
สิบห้า
ถูกต้องค่ะเขียนคำตอบลง ข้อต่อไป แปดสิบสอง สิบ ลดสิบเจ็ด เซตศูนย์ตอบค่ะ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า ถูกต้องค่ะ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ห้า เอ้ยโทษทีลูกแปดสิบ ตอบค่ะ
ร้อยสามสิบเจ็ด
หนึ่งสามเจ็ด ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป สิบหก เจ็ดสิบเจ็ด ลดแปดสิบเจ็ด ตอบค่ะ
หก
ถูกต้องค่ะ สามสิบ หกสิบแปด แปดสิบหก ตอบค่ะ
ร้อยแปดสิบสี่
ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป แปดสิบเอ็ด สิบ ลดห้าสิบหก ตอบค่ะ
สามสิบห้า
ถูกต้องค่ะ เก่งมาก